อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวสิครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันครับในส่วนของโหมดสุดท้ายนะครับของ Mark 3 ไดโชกุนครับนั่นก็คือ นี่เลยครับริวบาโอโหมดนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นโหมดสุดยอดของตัว Mark 3 ไดโชกุนนะครับที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆเพราะว่าได้รวมพลังนะครับของโชไดโชกุนทั้งหมด4คนเข้าไว้เป็นร่างเดียวกันนะครับร่างนี้เนี่ยก็เลยถือเป็นร่างสุดยอดนะครับแต่ว่าก็มีข้อเสียครับก็คือเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถควบคุมพลังได้นะครับแล้วก็ทั้งเรื่องถ้าผมจำไม่ผิดนะใช้อยู่ประมาณ 1-2 ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็สละพลังไปนะครับเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ครับ ซึ่งร่างนี้ครับก็จะไม่ถืออาวุธอะไรเลยนอกจากโอเมก้าบลัสเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นครับเพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วเรามาเริ่มรวมร่างกันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งชิ้นส่วนที่ใช้ในการรวมร่างครับแต่ว่าไม่เยอะอย่างที่คิดครับจะมีแค่4อันเท่านั้นนะครับแล้วก็หน้ากากอีกหนึ่งซึ่งเป็น option เสริมครับซึ่งจริงๆแล้วหน้ากากเนี่ยนะครับถ้าเกิดผมถอดออกมานะแล้วใส่หน้ากากเข้าไปชึบ แบบนี้นะครับตัวของ Mark 3 ไดโชกุนเนี่ยครับจะหน้าตากลายเป็นเหมือนกับของกันดั้ม Mark 3 ไปเรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่ากันดั้ม Mark 3 เนี่ยหน้าคล้ายๆกับเซต้าเนอะก็คือปากเนี่ยครับจะไม่มีขีดๆเนี่ยครับก็คือหน้ากากที่ทำให้กลายเป็น Mark 3 นะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยก็คือ Battle Mark จะใส่เฉพาะตอนเป็น Ryubaoh Mode เท่านั้นนะครับ อย่างนี้คือลูกเล่นเพิ่มเติมมาที่นี่มารวมร่างกันครับเป็น Ryubaoh Mode ครับซึ่งวิธีการรวมร่างครับอย่างแรกเลยถอด booster ออกนะครับ แล้วก็ถอดในส่วนของหมวกออก เป็นอย่างที่2นะครับ ซึ่ง โอเคเรียบร้อย แล้วก็ถอดในส่วนของเท้าออกนะครับ แบบนี้ แล้วก็ถอดส่วนนี้ออกนะครับแต่เท้าเนี่ยต้องระวังไม่ให้ชิ้นส่วนนี้ติดเข้าไปนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ด้วยนะครับโอเคถอดขาอีกข้างหนึ่งออกชึบ แล้วก็ดึง เท้าออกมา แล้วก็ดึง part นี้ออกโดยส่วนของเท้าครับเราจะไม่ใช้นะครับแล้วก็ใส่ขากลับเข้าไปชึบ ชึบแบบนี้นะครับโอเคส่วนตัวเนี่ยจริงๆก็นอกจากใส่หน้ากากปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับพักไว้ก่อนมาทีนี้ครับมาดูในลืมไปจุดหนึ่งต้องถอด นี่ครับเกราะหลังออกด้วยนะครับแล้วก็พักตัวไว้ก่อนทีนี้ครับมาดูในส่วนของหน้ากากกันหน้ากากครับสิ่งเดียวที่ทำคือถอดออกมาแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มี2รูใช่ไหมครับปกติเนี่ยเราจะเอาเดือยตรงเนี้ยใส่เข้าไปที่รูบนแต่ตอนเป็นริวบาโอโหมดครับจะเข้ามาที่รูร่างแทนครับ แบบนี้ชึบก็จะทำให้หน้ากากเนี่ยมันเหมือนปิดลงมานะครับนิดนึงโอเค และต่อไปครับส่วนนี้นะครับส่วนขาที่เป็นขานกเนี่ยนะครับก็ใส่ ในส่วนของชิ้นส่วนเข่าเข้าไปได้เลยชึบ ชึบแบบนี้นะครับเอ๊ะไม่ใช่ส่วนเข่าสิเรียกว่าเกราะเท้าน่าจะดีกว่านะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้ ซึ่งใส่อันนี้ครับเจ้าตัวจะสามารถยืนได้ด้วยนะครับไม่ล้มแต่อย่างใดครับ แบบนี้ก่อน แล้วก็ถัดไปครับในส่วนของ booster ครับ เราจะทำค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างแรก ตัวนี้ครับ เราจะต้องดึงชิ้นส่วนแยกออกมาเป็น 2 ส่วนแบบนี้นะ แล้วก็ส่วนบนนะครับ เราจะดึง thruster ด้านหลังออกแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ระวังชิ้นส่วนหักด้วยนะครับ แล้วก็พับปืนขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ชิ้นส่วนที่เป็นเดือยตรงนี้มันหันไปข้างหน้าแทน เป็นอันเสร็จสิ้นครับ และต่อไปส่วนล่างนะครับ ก็คือส่วนนี้เนาะ เราจะต้องหัน ด้านนี้เข้านะครับ แล้วก็นำ part นี้ครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ชึบแบบนี้นะครับ จากนั้นส่วนที่ดึงออกมานะครับ ให้งัดตรงนี้ออกมาจริงๆมันงัดได้นะครับ แบบนี้ชึบแล้วก็นำ part เท้าครับใส่เข้าไป เดี๋ยวที่อันนี้ครับไม่มีด้านซ้ายด้านขวานะครับ สามารถใส่ได้เต็มที่เลยนะแล้วก็นำมาใส่ที่เดือยตรงนี้ครับแล้วก็มาลงไปแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนขาของม้านะครับขาหลังก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับหลังจากนั้นก็ประกอบร่าง เอาจอยตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปดูตรงนี้ชึบก็จะสามารถทำให้ยืนได้อย่างมั่นคงนะครับสี่เท้า แล้วก็ part Omega Blaster ครับ ใส่เข้าไปที่ข้างหลัง แบบนี้ ซึ่งมันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือส่วนของหมวกครับ ก็ใส่ปิดเข้าไปชึบเท่านี้ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับกับ Mark III ไดโชกุน ริวบาโอโหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นร่างสุดยอดของเจ้าตัวนะครับ ที่มีพลังของไดโชกุนทั้งหมด 4 คนนะครับ รวมเข้าไว้ด้วยกันนะครับทำให้มีพลังที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็อาวุธหลักเนี่ยอย่าง Omega Blaster ครับ ก็สามารถยิงได้รัวๆ ไม่หยุดเลยนะครับ คือปกตินี่ Omega Blaster ต้องชาร์จนะครับ แต่พอเป็นร่างนี้เนี่ยสามารถยิงรัวๆได้ แล้วก็พลังทำลายล้างครับยังเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็คือเป็นร่างที่ถือว่าเป็นร่างเหนือสุดยอดของจริงเลยนะครับ ร่างนี้แต่ก็มีข้อเสียครับ คือเจ้าตัวเนี่ยจะคุมพลังไม่ค่อยอยู่นะครับ ยิงแรงไปบ้างนะครับ จนหมู่บ้านระเบิดหรือป่าระเบิดบ้างทำให้เจ้าตัวเนี่ยสุดท้ายคือร้องไห้ออกมานะครับ แล้วก็สละพลังทิ้งไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในกล่องเนี่ยครับจะมีสติกเกอร์ร้องไห้มาด้วยนะครับ จะร้องไห้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คือน้ำตาไหลออกมาเลยจริงๆ แล้วก็ในกล่องเนี่ยมีสติกเกอร์มาให้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดสังเกตเห็นได้นี่คือสติกเกอร์น้ำตานะครับ ซึ่งผมไม่ได้แปะเอาไว้นะครับทีนี้มาดูจุดขยับกัน ต้องบอกว่าส่วนบนครับเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือขยับแขนได้ไม่ค่อยดีเนาะแต่ทีนี้ส่วนล่างครับทำให้สามารถยืนแบบนี้ได้ครับ ก็คือขาหลังเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับทำแบบนี้ได้เลย แล้วก็ขาหน้าครับสามารถ ขยับได้ครับขึ้นลงไม่ขยับเข่านะครับทำให้จริงๆแล้วตัวนี้นะครับสามารถ action ท่า แบบ โหดๆได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยทำท่าแบบกำลังกระโจนเข้าใส่อีกฝ่ายก็ทำได้นะครับสุดยอดจริงๆนะครับร่างนี้แล้วก็แน่นอนครับว่าจริงๆสามารถถืออาวุธได้นะคือดึงดาบริโอโอเคน หรือเปล่าไม่ใช่สิ โซโฮเคนนะครับมาถือที่มือได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นร่างสุดยอดที่เท่จริงๆนะครับร่างนี้แล้วก็กลายเป็นเซนทอร์เลยนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยตอนจบก็คือเจ้าตัวครับได้สละพลังให้กับชินเซไดโชกุนแทนนะครับซึ่งชินเซไดโชกุนเนี่ยแน่นอนว่าก็มีของเล่นออกมาครับแต่เป็นพีบันไดเนอะซึ่งแน่นอนว่าผมก็ได้ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคหมุนให้ดูรอบตัวรอบหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือรีวิวของ Mark III Daishogun Ryubaoh Mode นั่นเองนะครับหรือเรียกว่าโหมดอะไรดีม้านิลมังกรนะครับถ้าเกิดให้ผมแปลนะซึ่งโหมดนี้ก็เป็นร่างเหนือสุดยอดของ Mark III Daishogun นะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ที่สำคัญถ้ามีคอมเมนต์อะไรนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอๆเลยแล้วก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย